พี่น้องจ้ากล้วยกล้วยเบอร์ใหญ่ใหญ่ ลูกเบอร์ลืมเลยจ้ะ หวีละ100เด้อเพื่อนๆจ้าในลูกใหญ่ๆนะ หวีละ100 บาท แล้วก็ซื้อเงาะซื้อเงาะซื้อไอ้นี่มากินด้วย เงาะ กับมังคุด มังคุดมังคุด เงาะใกล้สิหมดแล้วล่ะจ้ะ มาฮอดได้กินทุเรียนแค่บ่จักเทื่อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หมดเวลาของเขานะ อันนี้ทอดลองกองลองกอง กินลองกอง โอ้ยแดดแห้งแห้งเพื่อนๆลองกองจ้ะ ซื้อมากิน กินทุเรียนได้สองเทื่อสามเทื่อเด้อเพื่อนๆทุเรียนหมดเขตแล้วทุเรียนหมดเขตแล้ว เงาะก็เขาว่าใกล้สิหมดเขตเงาะแล้ว ซื้อมากินนะครั้งที่สอง <laughs> ครั้งแรกบ่ได้ถ่ายคลิปนะจ๊ะเนาะ อันนี้อร่อยอร่อยนะจ๊ะอร่อยมังคุดมังคุด แซ่บ กล้วยเบยลืมเลยเพื่อนๆกล้วยจะกล้วย ผู้ใดอยู่เมืองนอกมาเด้อมาเด้อกินกล้วยจ้ะกินกล้วย <laughs> เขาบ่ค่อยกินเลยจ้ะกินแต่ผลไม้ โอเคจ้ะขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ